สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม granado espada นะครับ ข้างหลังก็คือเหมืองนะครับ เหมืองเมืองเมืองชื่อเมืองอะไรจำไม่ได้คาสคาสทิล่าอ่าประมาณนี้เนาะ ผมมี quest นะครับ เนี่ย quest นี้นะครับ นี่เลยนี่นี่นี่คัสทิล่านะครับ คือต้องผ่านเหมืองเข้าไปสู่ชั้นที่สองนะครับ แล้วผมก็ ผ่านมาแล้วล่ะ คือมันจะต้องเข้าไปปราบ บอสที่อยู่ข้างในนะครับ ตัวสุดท้าย กับตัวที่อยู่กลางๆ ผมจำไม่ได้ตัวไหนเนาะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูทั้งหมดแล้วกันเนาะ เออคือเข้าไปเสร็จนะครับ ก็ต้องไปส่ง quest ที่ ชั้นที่สอง ซึ่ง ผมออกมาเลยครับ คือแบบไม่รู้ว่ามันจะต้องทำอะไรต่อ และอีกอย่างหนึ่งกะว่าจะออกมาอัดคลิปนะครับ ก็เลยลองว่าออกมาแล้วมันจะ warp ได้เลยไหมอะไรประมาณนี้ที่ไหนได้ครับ ต้องผ่านใหม่ ก็ตามนั้นครับ เดี๋ยว มาดูกันนะตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ เข้าไป เข้าครับ ผมขอเข้า normal นะ เพราะว่า hard ผมไม่ไหวจริงๆนะครับผม เข้ามากันแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ไหวเนาะก็ ชวนเพื่อนมาลงได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมพอถูไถไปได้เนาะ ก็เลยอ่าไม่จะต้องไม่จำเป็นจะต้องชวนใครมานะครับไม่งั้นผมก็ต้องไปรบกวนเขาอีกแล้วนะ <laughs> เออแต่เขาก็ใจดีนะครับ บอกว่าถ้าเกิดว่าตรงไหนที่อยากให้ช่วยก็สามารถบอกเขาได้นะครับ แต่ก็กวนบ่อยๆก็เกรงใจนะครับ เราต้องรู้จักความเกรงใจกันบ้างนะครับ หรือเปล่าหรือว่าผมไม่มีความเกรงใจแล้วก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับบอสมันก็จะประมาณร้อยร้อยสิบร้อยห้าร้อยสิบประมาณนี้เนาะไม่เกินร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ โอเคเปิดนี่หน่อยครับมา เอาละครับ หลังจากเดินมานิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับ จากตรงนี้เดินมาแค่นี้นะครับ นี่ข้างล่างนี้เนาะ ก็ถึงบอสตัวแรกแล้วนะครับบอสตัวแรกก็ นี่ status ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นธาตุอ่า lifeless นะครับ คือพวกสิ่งไม่มีชีวิตนะ แต่ผมก็ เอาพวกธรรมดานี่แหละ ตีมันเนาะ เออ แล้วคนที่ ลงแล้วแบบอยากจะขุดแร่นะครับ อ่าคนที่อยากจะขุดแร่ก็ซื้อที่ขุดแร่จากข้างหน้ามาด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะขุดได้แร่เนาะข้างในนี้นะครับ มันเป็นเหมืองมันก็ต้องมีแร่อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวถ้าเจอแร่นี่ครับแร่ประมาณนี้เนาะผมมีที่ขุดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาก็กด โป๊กเป๊ก อ่าไม่มีอีก ตามนั้นนะครับ ซื้อหน้าเหมืองได้เนาะ ตามหาดูครับมีมีหลายคนอยู่ ก็กดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เจอ ห้องที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ เห็นไหม เนี่ยครับ ตัวนี้นะ status ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเดินมาทางนี้แล้วกัน อ่านี่เห็นชัดๆแล้วนะครับอ่าลุยครับ จบอย่างง่ายครับง่ายดายง่ายดาย เก็บของครับเก็บไว้ก่อน ของตกเยอะแยะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เก็บไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นห้องที่สามแล้วนะครับห้องที่สามก็จะเป็นบอสตัวนี้นะ status ก็ประมาณนี้นะครับมาลุยกันเลยละกันนะครับ หัวแผงคอมาเลย แล้วก็ซึมเข้าไปครับ ก็มีลูกน้องด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนมาเป็นตี้ก็ น่าจะเร็วกว่านี้นะนี่ผมมาคนเดียวนะครับ ห้องนี้ก็มีกล่องให้ด้วยเนาะนี่เปิดกล่องครับเก็บของก่อน เปิดกล่องครับ ได้อะไรไม่รู้มันมีอะไรดีในนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เก็บครับเก็บโอ้โหใช้นี่คริสตัลบล็อก กับโทเค็นเน็กต้า โอเคตามนั้นเลย ตอนนี้ก็มาถึงห้องที่สี่แล้วนะครับ ห้องที่สี่ก็ประมาณนี้เนาะ อยู่ประมาณห้าสิบหกเนาะ แต่หลังๆไม่รู้ว่าจะสูงกว่านี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะ ครับ สู้ไปเอายิงผิดตัว อะไร ครับ โอเคจบแล้ว มาถึงห้องที่ห้าแล้วนะครับห้องที่ห้าก็เป็นตัวนี้นะ ห้าสิบเก้านะครับ ไปลุยครับ เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ไม่เคลียร์ สอยดิสอยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ทุบดิทุบทุบเพื่อนเอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวใจะเย็นออกนอกวงไปก่อนเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมใช้ อืมอย่างนี้ละกันตึมตำตึมตำตึมตำเข้าไป แล้วก็อ้าวจบแล้ว เหมือนแบบเมื่อกี้ใช้ไม่ได้อะไอ้ตึมตำเนี่ย โอเคครับจบครับ เราก็มาถึงห้องที่หกกันแล้วนะครับห้องที่หกก็เป็นแมงมุมนะครับ อ่าห้าสิบแปด สองตัวนะ มาครับ บุกเข้าไปบุกเข้าไปแล้วก็ อ่า ตึมตำตึมตำ อ้าวตายแล้ว ไม่หยุดซะด้วยเราเวลาตึมตำ ตรงนี้ก็เป็นห้องที่เจ็ดแล้วนะครับห้องที่เจ็ดก็จะเป็นตัวนี้นะหกสิบนะครับ บายครับ ลุยกันเลย แล้วก็ ยังไง เฮ้ยแปลกๆอ่ะมันมัน มันเดี๋ยวเดี๋ยว คือคืออะไรอ่ะ ติดสถานะเหรอ ก็ติดจริงๆนั่นแหละ โอ้โห โอเค ตามนั้น แล้วก็ไล่เก็บไอ้พวกหนอน ห้องนี้ก็เป็นห้องที่แปดแล้วเนาะ นี่ครับ หกสิบเอ็ด ร้อยสิบห้า เนาะ อันนี้เป็น อ่า ไม่มีชีวิตเหมือนกันเนาะ อืม ก็ ไปเลยแล้วกันครับ มา เฮ้ย โอ้โห ผิด ผิดทิศผิดทาง ตึมตำ ตึมตำ ผิดทาง โอ้โน เอ้า เหมือนโดนเลยแฮะ เอาโดนด้วยเหรอ เออ โดนก็ดีครับ แล้วก็มี โอ้ย แย่แล้ว ไอ้พวกนี้ออกมา เรามีนี่ครับ เราต้องรีบเคลียร์ก่อน เคลียร์ไม่ได้ด้วย โอ้โห เปิดไข่ เปิดกล่อง ไม่ใช่เปิดไข่ แล้วก็ อือหือ ยังไง นี่แน่ นี่แน่ ครับ ตายยากเหมือนกันนะ ออกจากไข่มาเนี่ย โอ้โห ดูหน่อยดิ หกสิบเลยนะครับ หกสิบก็เท่าบอสตัวเมื่อกี้ป่ะ เมื่อกี้ก็น่าจะหกสิบเนาะ นี่ก็มาถึงห้องที่เก้าแล้วนะครับ ห้องที่เก้าก็ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น ยิงพวกผีดิบ หน่อยแล้วกันครับ โอเค ไปครับ เอ้า ตัว ตัวนั้นผีดิบป่ะ ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ เอ้า ผิด โอ้โห พูดซะดิบดี ไม่เป็นไรครับ ให้ดูใหม่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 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 อ่า ร้อยสิบเจ็ด หกสิบสองครับ ประมาณนี้นะ หัวกะโหลกครับ เคลียร์ลูกน้องก่อนเนาะ แล้วก็ บวกครับ บวก ตึมเข้าไป ทุบ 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 จบ ปึ้ง เก็บของครับ เก็บของ มีอะไรบ้างไม่รู้ว่าเก็บไปก่อน เฮ้ย มีชานชิปด้วย หลังจากนี้ก็จะเป็น last boss แล้วนะครับ ก็เตรียม buff ให้เรียบร้อยเนาะ เป็น undead นะครับ นี่นะครับ last boss ก็จะมี status ประมาณนี้เนาะ ลูกน้องก็ ประมาณนี้นะครับ หลบได้ไหมหลบ โอ้ no แต่ก็ ยังพอทนไหวนะครับ ของร้าน เฮ้ย อย่าอย่านิ่งดิ แล้วก็ตึมเข้าไป แล้วก็ตำเข้าไป ตึมตำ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 แล้วก็ อ่าตึมตำตึม กระเด็นไหม อย่าเหอะ โอ้โห ไม่น่าจะกระเด็นนะ แล้วก็ ใส่เข้าไป ตึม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 ตามตามตามตึมตามโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอยู่ๆก็ cutscene ผ่านแล้วครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปส่ง quest นะครับ ดูซิว่าเขาจะให้ทำอะไรต่อหรือเปล่าเนาะ เก็บของก่อนแล้วก็เปิด เปิดครับ เปิดกล่องออกมา พอเราผ่านประตูจบ quest นะครับไอประตู warp เนาะ มันก็จะมา อ่าชั้นที่สองนะครับ นี่แล้วก็คุยกับใครล่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอดู quest แป๊บหนึ่งเนาะ King Henry เหรอ King Henry อยู่ตรงไหนอะ หลังจากนะครับที่เราจับเข่าคุยกันแล้วนะครับ ก็คือว่า อ่าตัว King นะครับ King Henry เนี่ย จะต้องไป เอาเม็ดสีแดงๆนะครับเขาเรียกอะไรกันไม่รู้เนาะที่เป็น summon นะ ที่อาร์ทิล มากดนะครับ เหมือนกับว่าปลุกขึ้นมาเนาะแต่ไม่รู้ว่าปลุกยังไงนะครับ ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะว่ามาปลุกกันตรงไหนเดี๋ยวก็ปลุกไปทุกที่เลยแล้วกัน ส่วนใหญ่เม็ดสีแดงๆเนี่ยเขาจะให้ปลุกตรงข้างหน้าเมืองอุดนะครับเดี๋ยวก็ลองไปปลุกที่นั่นก่อนเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายเจอกันครับ